วันนี้มาส่งงานวัยรุ่นทำกิน มาดูทำอะไรกันบ้าง ไฟหน้า ธรรมดาเปลี่ยนเป็น LED ตัวเริ่มต้นไม่มีไฟตัดหมอกก็จัดให้ ไฟท้ายธรรมดาเปลี่ยนเป็น LED แหลมโบะ ดิฟฟี่ ZD 6 ตัว รถซิ่งต้องมี วัดบูท60 ปอนด์พร้อมท้ายรางน้ำมัน ตู้ทึบมีเนียมหนาๆแบบนี้2 เมตร 10 สเต็ป ขนส่ง แม็กกงรุ่นสายหุบ สีเทาหยอดขาว ยางเล็กคิง ลายเทพ วัยรุ่นนิยม พร้อมจัดทรงหน้า 2 หลัง 4 บรรทุกได้ นิ่มๆ แบบนี้ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่ได้ขายของนะ แต่ที่ร้านมีขาย ที่พูดมาทั้งหมดแบบนี้ของแต่งทุ่มๆ ใช้เงินออกรถ 9,000 บาท สนใจติดต่อเซลเต้ย